สวัสดีครับ ผมใหญ่มรดกไทยนะครับ วันนี้ผมเอาเหรียญพระพุทโธนะครับ ของคุณแม่บุญเรือนปลุกเสกนะครับ จังหวัดระยองนะครับ ออกวัดสัตนาถนะครับ เพื่อนๆมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะ ที่ผมเอานำมารีวิวนะครับ เป็นเนื้อเงินลงยานะครับ อ่า ราคาเนี่ยอยู่ประมาณหลักหมื่นกลางถึงแสนนะครับ เพื่อนๆ นี่ เหรียญนี้ค่อนข้างจะสวยนะครับ เพื่อนๆ อ่า ถ้าเป็นทองแดงนะครับ เพื่อนๆ ราคาเนี่ยอยู่หลักพันกลางถึงหมื่นนะครับ เพื่อนๆ อ่า ถ้าเพื่อนๆมีเนี่ยผมยินดีรับเช่าพระถึงที่นะครับ เพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์นะครับ ไว้ให้ในช่อง YouTube นะครับ เพื่อนๆ อ่า นี่ ในจุดสังเกตที่ผมดูนะครับ ประมาณสัก สามจุดสี่ จุดนะครับ อ่า จุดสังเกตที่ผมดูเนี่ย อ่า จะมีติ่งนะครับ ขีดกนกอยู่ด้านในนะครับ เพื่อนๆ อ่า เดี๋ยวผมโฟกัสให้ดูนะ อ่า นี่ นะครับ เพื่อนๆเห็นไหม เขาจะมีขีดอยู่บริเวณนี้นะครับ หนึ่งจุด นี่ อ่า หนึ่งจุดตรงนี้นะครับ เพื่อนๆ อ่า ตรงนี้นะ อันนี้ เห็นไหมครับ อ่า เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปดูจุดสังเกตถัดไปนะครับ อ่า จุดสังเกตถัดไปนะครับ เพื่อนๆ ฝั่งซ้ายนะครับ เพื่อนๆ บริเวณตรงนี้นะครับ นี่ อ่า บริเวณตรงนี้นะครับ เพื่อนๆ เนี่ย เขาจะมีเส้นขนแมวคมๆอยู่บริเวณนี้นะครับ นี่นะครับ อ่า ผมโฟกัสให้ดู นะครับ เพื่อนๆ เห็นไหม จะมีเส้นขนแมวเนี่ย ช่องเนี่ยนะครับ อ่า อยู่บริเวณตรงนี้นะครับ เนี่ย อ่า ตรงนี้นะครับ เนี่ย เส้นตรงเนี้ยนะครับ เป็นในแม่พิมพ์เลยนะครับ เพื่อนๆ นี่ อ่า เส้นขนแมวตรงนี้นะ ถ้าเหรียญไม่ผ่านการใช้งานมาเนี่ย จะชัดเลยนะครับ เพื่อนๆ เนี่ย อ่า ตรงนี้นะครับ หนึ่งจุดนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูจุดสังเกตถัดไปนะ จุดสังเกตถัดไปเนี่ย ผมจะดูตรงนี้นะครับ บัวตรงนี้นะครับ อ่า เขาจะมีขีดนะ แหลมๆนะครับ อยู่บริเวณนี้นะ อ่า นี่ อ่า ผมโฟกัสให้เพื่อนๆดูนี่ เห็นไหม ตรงนี้ครับเพื่อนๆเนี่ย อ่า เขาจะมีขีดตรงนี้ใช่ไหม แล้วจะมีเส้นแซมๆตรงพื้นเนี่ย พื้นบัวเนี่ย อ่า เส้นขนแมวเนี่ย แซมๆตรงเนี้ย อ่า อีกหนึ่งจุดนะครับ เพื่อนๆนี่ อ่า ตรงนี้นะครับ หนึ่งจุด อ่าตรงนี้ นะครับ อ่าเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปดูจุดสังเกตถัดไปนะ อ่าจุดสังเกตถัดไปนะครับเพื่อนๆเนี่ย เขาก็จะมีขีดนะ ในตรงเนี้ยนะครับ อ่าเขาจะมีขีดตรงนี้นะเพื่อนๆเนี่ย อ่าผมโฟกัสให้ดู นะครับ อ่า แม่พิมพ์ที่ผมบอกนะครับอ่าในเนื้อทองแดงกระไหลทองนะครับมีเหมือนกันนะ อันนี้ ในจุดสังเกตที่ผมบอกเนี่ยเป็นเป็นจุดสังเกตที่ มีบล็อกเดียวนะครับเหรียญรุ่นนี้นะทรงเสมาเนี่ยมีบล็อกเดียวนะครับรูปไข่ก็มีบล็อกเดียวนะเนี่ยมีขีดตรงนี้เหมือนกันเนี่ยเนี่ยครับ อ่าตรงนี้นะครับ อ่า ก็ถ้าเพื่อนๆมีผมก็ยินดีรับเช่านะครับอ่าแล้วเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆมาดูใบหน้านะครับ นี่ใบหน้านะครับใบหน้าองค์พระเพื่อนๆจำให้แม่นนะครับนี่ อ่าใบหน้าองค์พระเพื่อนๆจำให้แม่นนะ อ่า ตรงนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะพลิกด้านหลังนะบอกจุดสังเกตด้านหลังให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ นี่ จุดสังเกตด้านหลังนะครับเพื่อนๆอ่าผมจะดูปลายยันตรงเนี้ยนะครับ อ่าเขาจะมีปลายแหลมๆหน่อยๆนะ นี่ เนี่ยครับ อ่าเนี่ยปลายยันตรงนี้นะครับ อ่าเขาจะมีปลายแหลมๆหน่อยๆนะ นี่บริเวณนี้นะครับเนี่ย อ่าหนึ่งจุดนะครับเพื่อนๆนี่ อ่าตรงนี้นะครับอ่าเดี๋ยวผมหมุนเหรียญให้เพื่อนๆดูเนี่ยเนี่ยตรงนี้ชัดเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปดูจุดสังเกตถัดไปนะครับ อ่าก็เป็นจุดสังเกตเบื้องต้นนะครับเพื่อนๆนี่ นะครับ อ่าตรงคำว่ายอยักษ์ตรงนี้นะครับ อ่ามีเส้นแตกนะครับเพื่อนๆนี่ อ่านี่ครับ เห็นไหม ตรงหัวยอยักษ์เนี่ยอ่าเนี่ยครับ อันเนี้ยตรงเนี้ย เขาจะมีเส้นแตกหน่อยๆนะอ่าผมโฟกัสก่อน เนี่ยครับ อ่าถ้าไม่ชัดยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับอ่าตรงนี้นะ มีเส้นแตกตรงนี้นะครับ อ่า แล้วก็จุดสังเกตถัดไปนะครับเพื่อนๆ อ่าตรงคำว่าวัดนะครับนี่ตรงคำว่าวัดเนี่ยจะมีขีดนะระหว่างกลางตรงเนี้ยแหลมแหลมคมคมเลยนะ อ่าตรงเนี้ยนะครับ นี่ แหลมๆคมๆเลยนะ อยู่บริเวณตรงนี้นะครับ นี่ นะครับ นี่บริเวณตรงนี้นะ อ่า ก็องค์นี้นะครับ ก็เป็นจุดสังเกตเบื้องต้นนะครับ เพื่อนๆ อ่า ด้านหลังนะครับ เพื่อนๆ อ่า เดี๋ยวผมมาไล่พื้นผิวเหรียญให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะ อ่า บอกก่อนนะครับ เหรียญลงยาเนี่ยเป็นพื้น พื้นเหรียญเนี่ยจะมีรอยขุดเหมือนหลวงพ่อโสธร เหมือนหลวงพ่อวัดเกศชโยนะครับ <coughs> โรงงานเดียวกันนะครับ เพื่อนๆ นี่ อ่า นี่ครับ พื้นผิวเหรียญเนื้อเงินลงยานะครับ กระไหลทองนะ นี่ นะครับ อ่า นี่นะครับ ออกปีศูนย์หก อ่า พื้นผิวเขานะครับ อ่า ดูพื้นผิวยาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพื่อนๆเนี่ย อ่า เป็นจุดสังเกตเบื้องต้นนะครับ เพื่อนๆ นี่ ถ้าเพื่อนๆมีเนี่ย ผมรับเช่านะ อ่า นะครับ อันนี้คือพื้นผิวด้านหน้านะครับ อันนี้ อ่า เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปดูด้านหลังนะครับ อ่า ผมไล่พื้นผิวให้เพื่อนๆดู อันนี้ อันนี้ก็คือพื้นผิวนะครับ อ่า ด้านหลัง อันนี้นะครับ นี่ครับ อ่า นะครับ อันนี้ก็คือพื้นผิวนะ อ่า แล้วผมให้เพื่อนๆดูหูเจาะนะครับ นี่ผมโฟกัสให้อีกทีหนึ่ง อ่า นี่หูเจาะมุมซ้ายนะ อ่า ตะแคงมุมซ้ายลักษณะอย่างนี้นะครับ อ่า ผมเลื่อนห่วงไปก่อน อ่า นี่คือมุมขวานะครับ อ่า นี่คือมุมขวานะครับ ก็อันนี้ก็เป็นหูเจาะก็เป็นจุดสังเกตเหมือนกันนะครับ อ่า เดี๋ยวผมไล่ด้านข้างให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ นี่ ด้านข้างนะครับ อ่า จากมุมบนฝั่งซ้ายก่อนละกัน อันนี้ อ่า นี่ก็คือมุมบนฝั่งซ้ายนะครับ เพื่อนๆเนี่ย การตัดก็จะเป็นตัดลักษณะอย่างนี้นะครับ เพื่อนๆเนี่ย อ่า นะครับ อ่า นี่ ข้างตัดนี่มุมฝั่งซ้ายนะครับ เพื่อนๆเนี่ย อ่าตัดลักษณะอย่างนี้นะ อ่า ถ้าเพื่อนๆมีเนี่ยผมยินดีรับเช่านะครับ อ่านี่คือคือมุมฝั่งซ้ายนะครับเพื่อนๆนี่ อ่าเดี๋ยวผมจะพลิกมุมฝั่งขวาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนี่มุมบนเลย นะครับเนี่ย อ่านี่นะครับ อ่า นี่คือมุมฝั่งขวานะครับเพื่อนๆนี่ อ่านี่นะครับ อ่าตรงนี้นะครับ ก็เป็นจุดสังเกตเบื้องต้นนะครับเพื่อนๆนะครับก็จบรีวิวนะครับเหรียญพระพุทธชินราชของคุณแม่บุญเรือนนะครับ อ่าถ้าเพื่อนๆชอบนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยละกันคลิปหน้านะครับผมจะนำพระเครื่องดีๆนะครับบอกราคาตลาดพระนะครับ มีมูลค่านะครับดีๆต่อไปนะครับขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ